นิทานเอวาผจญภัยในอาณาจักรวันเดอร์แลนด์ วันหนึ่งในป่าเขียวขจีของเชียงใหม่ เอวา เสือโคร่งสีทองผู้กล้าหาญและขี้เล่น ได้พบกับประตูวิเศษที่มีแสงระยิบระยับ เมื่อเธอสัมผัสประตูนั้น เธอถูกพาเข้าสู่อาณาจักรวันเดอร์แลนด์ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และเสียงหัวเราะ เอวาเดินเข้าสู่ทุ่งดอกไม้สีรุ้ง และได้พบกับกระต่ายน้อยชื่อบ๊อบบี้ ผู้กำลังพยายามย้ายก้อนหินใหญ่ออกจากรังของตน เอวาเสนอตัวช่วยบ๊อบบี้ และพวกเขากลายเป็นเพื่อนกัน เอวากับบ๊อบบี้เดินต่อไปและเจอป่าที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ในป่านั้น พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากนกฮูกน้อยที่พลัดหลงจากครอบครัว เอวาปีนต้นไม้ช่วยนกฮูกน้อยลงมาอย่างปลอดภัย เธอปลอบนกฮูกและสัญญาว่าจะพาไปหาครอบครัว ระหว่างการเดินทาง พวกเขามาถึงแม่น้ำที่ไม่มีสะพานและมีกระแสน้ำเชี่ยว มีคำทายที่ลอยขึ้นมาบอกว่าจงตอบคำถาม หากผ่านไปได้ เอวาใช้ความฉลาดและกล้าหาญตอบคำทายได้สำเร็จ พวกเขาเดินทางต่อจนถึงปราสาทที่สวยงาม ที่นั่นพวกเขาได้พบกับเจ้าหญิงลิลี่ ซึ่งกำลังเศร้าเพราะดอกไม้วิเศษของเธอหายไป เอวาและเพื่อนๆ รับอาสาช่วยเจ้าหญิงตามหาดอกไม้วิเศษ พวกเขาเดินทางไปยังหุบเขาไฟ ซึ่งดอกไม้อยู่ภายใน ที่หุบเขาไฟ เอวาเจอมังกรยักษ์ที่เฝ้าดอกไม้ เอวาใช้ความกล้าหาญพูดคุยกับมังกรจนเข้าใจว่า มังกรเพียงอยากมีเพื่อน มังกรจึงยอมมอบดอกไม้ให้ เอวาและเพื่อนๆ นำดอกไม้กลับไปให้เจ้าหญิง ดอกไม้ทำให้อาณาจักรวันเดอร์แลนด์กลับมาสดใสอีกครั้ง ทุกคนเฉลิมฉลองความสำเร็จของเอวา เจ้าหญิงขอบคุณเอวาและสอนว่า ความกล้าหาญและน้ำใจไม่เพียงเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้อื่น แต่ยังทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น เอวากลับไปยังบ้านของเธอ พร้อมหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความสุข